ชื่อพี่หอมนะคะ เป็นนายหน้า TikTok ค่ะทำรีวิวเกี่ยวกับแป้งปิดหงอกค่ะ เพราะว่าตอนนี้พี่มีปัญหาเกี่ยวกับผมขาวผมหงอกอะค่ะ
อืตอนแรกมาเป็นยังไงบ้างคะช่องเป็นยังไง
ตอนแรกช่องพังมาก่อนค่ะมาจากการแลกเพื่อนเพราะว่าแรกๆพี่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหมคะพี่ก็เลยไปศึกษาตามช่องต่างๆหลายๆช่องมากเลยค่ะแล้วก็เข้าไปอยู่ห้องแลกเพื่อนนะคะเพื่อให้ได้เพื่อนครบ1,000คนเพื่อที่เราจะได้ เป็นนายหน้าได้แบบนี้ค่ะ
แล้วพอมีตะกร้าได้เป็นยังไงขายได้ไหม
ขายไม่ค่อยได้ค่ะ นานๆทีถึงจะขายได้ค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไง
รู้สึก <laughs> ตอนแรกๆเหมือนจะถอดใจแล้วว่าเอ้ยมัน หรือว่าไม่ใช่ทางของเราอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าพี่ก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะศึกษาเรียนรู้เพราะว่าพี่ชอบเล่นอยู่ใน TikTok อยู่แล้วไงคะเหมือนเลื่อนฟีดไปเลื่อนฟีดมาแบบเนี้ยมันก็เจอช่องเรียนรู้เยอะๆหลายๆช่องแบบนี้ค่ะแล้วก็ เลื่อนไปเลื่อนมาก็เจอช่องครูด้วยค่ะ
อื
ก็เลยทำให้ได้มาเรียนรู้แล้วก็เรียนกับครู
ม
ตอนแรกอ่ะพี่เริ่มจาก
ค่ะ
มาดูคลิปของครูหน้าไลฟ์สดก่อนแล้วก็ ไต่ไต่ step ไปเรื่อยๆอะค่ะครู เหมือนเรียนจากหน้าไลฟ์สดใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
อยากจะ รู้เพิ่มอีกก็เห็นครูทำคลิป ลงว่ามีซีรีส์ด้วยพี่ก็ซื้อซีรีส์มาดูด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วพอทีนี้ <laughs> อยากรู้เพิ่มอีกกระโดดเข้ามาเรียนห้องไลฟ์สด พอมีห้องไลฟ์สดก็เอ้ย มันมีเกี่ยวกับหนังสืออีบุ๊กด้วยอะไรแบบนี้เป็นยังไงนะอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราก็ซื้อมา <laughs> หลายเล่มแล้วเหมือนกันว่าของใครของใครแบบนี้บ้างแต่ยังไม่ใช่แบบนี้แล้วมีของครูด้วยเอ๊ะเห็นมันมีออนไลน์อะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ แล้ววันนั้นอะ เป็นวันที่อะไรนะวันที่แบบลุ้นชิงโชคพอดีมั้งแล้วครูบอกว่าเอ๊ะวันนี้มีลุ้นรางวัลนะแล้วก็
อ๋อ
มีแบบใครสนใจบ้างพี่ก็กระโดดซื้อเลย <laughs> อีบุ๊กวันนั้นเลยแล้วก็ลุ้นรางวัลวันนั้นเลย
เอาเหรอ
<laughs> ค่ะ
โอ้
ค่ะแล้วก็พอเรียนไปเรียนไปสักพักหนึ่งใช่ไหมคะได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ครบรอบเดือนหนึ่งพี่จะนับแบบว่าครบรอบเดือนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอครบรอบเดือนหนึ่งเอ๊ะครูฉลองแบบว่าเป็นของขวัญวันเกิดประมาณเนี้ยค่ะมีโปรวันเกิดสำหรับเรียนจากมือทำเอ๊ะ
อืม
พี่ก็อยากจะเรียนอีก <laughs> ก็
ข้าม step ไปนิดนึง ตอนที่ช่องพังคุณมาหน้าไลฟ์สดครูปรับช่องให้ครูจำได้
ค่ะ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
หลังจาก ปรับช่อง2 วันเป็นยังไง
ปรับช่อง2 วัน พี่ลบคลิปลบอะไรหมดเลยที่เป็นของเดิมๆอะค่ะที่เรารีวิวทุกอย่างอ๋อเมื่อก่อนอะช่องพี่ไม่ได้ชื่อแบบนี้พี่ชื่ออะไรนะพี่หอมรีวิวของดีบอกต่อแบบว่าเราใช้อะไรดีเราก็เอามารีวิวทุกอย่างเลย <laughs> ค่ะ
นี่เพื่อนฟังจุดนี้นะ
แล้วตอนหลัง
เพราะว่าหลายคนเป็นเหมือนพี่หอมเลย ก็คือชื่อช่องสเปซสปา
ใช่
เสร็จปุ๊บรูป แล้วก็เอาตะกร้าอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลย แล้วก็แลกเพื่อนด้วย สิ่งที่ครูให้เขาแก้อะแก้อะไรบ้าง
แก้ใหม่หมดเลยตั้งแต่ชื่อช่องไบโอแล้วก็การลงคลิปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช้เวลาแก้กี่วันคะ
อ๋อ ตอนที่ พี่เลื่อนผ่านช่องครูใช่ไหมคะพี่ เอะใจตรงที่ครูบอกว่า ทำยังไงก็ได้ให้ คนเจอเราได้ง่ายที่สุดคำนั้นอะสะกิดใจขึ้นมาเลยแล้วเว้ยพี่ว่าทำยังไงนะทำยังไงให้เขาเจอเราแบบเนี้ยพี่ก็เลยกระโดดเข้ามาเรียนนะคะ
อืม
อืม
ใช้เวลาปรับช่องกี่วันคะ
ตอนนั้นพี่ลงวันที่16เดือนพฤษภาค่ะครูแล้วก็วันที่17 18อ่ะพี่ก็มีออเดอร์เข้ามาเลยแล้วหลังจากนั้นก็มีออเดอร์ทุกๆวันค่ะ
จากที่ก่อนหน้า
การลงคลิปอะค่ะตอนนั้นอะ
จากที่ก่อนหน้าเป็นไงคะ
ต้องลงวันละ จากที่ก่อนหน้ามีบ้างไม่มีบ้างแล้วก็ก่อนหน้านั้นเราก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องลงคลิปอย่างน้อยอ่ะ3คลิปพี่ลงมาก่อนหน้านั้นอ่ะลงแค่คลิปเดียวคลิปเดียวมาตลอด
อืม
แล้วก็หยุดลงคลิปไปเป็นเดือนนะคะเพราะว่า ต้องไปเฝ้าแฟนที่โรงพยาบาลนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ลง
ตอนหลังจากวันนั้นก็คือมีออเดอร์มาตลอดถูกไหม
ใช่ค่ะ
พีคสุดวันละกี่บ้านคะ
พีคสุด32 33ประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าค่าคอมของพี่อ่ะอาจจะยังไม่เยอะแต่ว่า เหมือนพอได้มาเรียนกับครูใช่ไหมใจมันไปต่อเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ มันค่าคอมของเรามันแค่2 บาท3 บาทแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วครูยกตัวอย่างพี่แม่บ้าน 5G ให้ฟังว่าเมื่อก่อนเขาก็ได้น้อยแบบนี้เหมือนกันแล้วก็การที่เราได้น้อยอ่ะไม่สำคัญเลยมันจะเปิดค่าการมองเห็นช่องเราไปเรื่อยๆ มันจริงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าของพี่อะใช้เวลามากเลย เพราะว่าจากช่องพังมาก่อนใช่ไหมคะ เดือนแรก พี่ได้คลิป10,000วิว แล้วก็ พอเดือนที่สองได้เป็น20,000วิว พอเดือนที่สามได้มา30,000วิวสองคลิปแล้วค่ะ อันนี้จากออร์แกนิกนะคะ ไม่ได้ยิง ad นะคะ
เห็นไหม
แล้วก็พี่ก็ไม่ได้ไลฟ์สดด้วย
คลิปหลักหมื่น อืม
อืม
พี่แม่บ้าน 5G เปิดไมค์หน่อย เปิดไมค์บอกเขาหน่อยว่าพี่แม่บ้าน 5G ตอนเริ่มอ่ะได้ค่าคอมมิชชั่นอ่ะแค่นี่ไงเขาพิมพ์มาเนี่ยเห็นไหม เห็นอะไรไหมคุณยังได้เยอะกว่าเขาอีกนะ
อืม ค่ะ ใช่
0.81 สตางค์ พี่หอมเห็นไหมว่าจุดเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่อะ มันคือสิ่งที่เราไม่รู้พอไม่รู้อะเราอย่าตัดสินใจเอง คุณเห็นเขาไหมว่าทุกเม็ดทุกระเบียบอะ
ค่ะ
ทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ที่เป็นอุปสรรคปุ๊บเขารีบมาบอกมาถามครูเลย เพราะเขากลัวพลาด
อืมค่ะ
พลาดอะไร พลาดในจุดที่เวลามันลงแล้วถ้ามันลงแล้วมันขึ้นมันโอเคแต่ถ้ามันลงแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ โอ้โหมันหากันยาวเลยนะ ใช้เวลาหาเยอะหายาวมากเลย
อืม
นะ อ่ะ
ครูครับพี่มีคำถามนิดนึงค่ะ
ต่อ
เหมือนกับว่าถ้าเราเอาสินค้าตัวอื่นมาแทรกแล้วเราก็ต้องกลับไปรีวิวสินค้าตัวเดิมด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะพี่แม่บ้าน 5G ว่าละตอบว่าอะไรเมื่อกี้
หรือเปล่า ก็ยังรีวิวอยู่เรื่อยๆคลิปของเก่าไว้ด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าคุณไม่สะดวกทำแบบนั้นแล้วแต่ก่อนที่คุณจะกระโดดไปอื่นน่ะ ต้องมีคลิป mass ไง ต้องมีสินค้าเก่าที่มันเป็น
อ่า
mass อยู่ ไม่ใช่อันนี้มันยังไม่
ค่ะ
mass แล้วคุณก็กระโดดไปตรงอื่น ยอดที่จะได้มันก็ร่วงเลยนะ มันก็จะหายไปจากกระดานของเราเลยเห็นอะไรไหม
อืม ค่ะ
อืม ต้องไม่ใจร้อนต้องใจเย็นๆ ค่าคอมน้อยไม่เป็นไรแต่ค่าคอมน้อยเปิดค่าการมองเห็นช่อง
อืม
นะคะ
ค่ะ
เล่าต่อพี่หอมเล่าต่อ แมสสุดวันละเท่าไหร่นะ34บ้าน
ค่ะ
อ่ะ ยังไงเสียงรู้สึกไม่เต็มปากละ
แล้วก็ หลัง อะไรนะ
ยังไง
หลังจากนั้นก็มียอดมาเรื่อยๆแต่ว่า
จะถามอะไรถามมา
ตอนนั้นใช่ไหมคะพี่อะลืมบอกครูไปว่าเกี่ยวกับไอ้แป้งปีกหอกงอกใช่ไหมคะเหมือนพี่ลักษณะนิสัยพี่อะแบบไม่ค่อยอยากเอาอะไรมายุ่งกับหัวเยอะประมาณเนี้ยค่ะถ้าเหมือนยืดผมก็คือยืดทีเดียวไปเลยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วประมาณเนี้ยค่ะแล้วเหมือนพอพี่กลับมารีวิวแป้งปิดหงอกใช่ไหมคะพี่ก็ปล่อยผมขาวมา3
อืม
เดือนใช่ไหมคะแล้วพอเห็นผมขาวมันยาวขึ้นมากแล้วแบบเนี้ยพี่ก็อยากจะลองแบบ ย้อมสีผมแบบปล่อยงอกไปเลยประมาณเนี้ยค่ะครูแล้วตอนนั้นนะพี่ก็เอ้ยคิดว่าแล้วเราจะไปรีวิวแป้งปีกงอกได้อีกหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้เพราะว่า เราเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนอะไรไปแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเหมือนเออก็งงงๆ <laughs> มัวแต่ไปคิดว่าเออเราจะย้อมสีผมแบบว่าให้เหมือนสีผมงอกธรรมชาติที่สุดประมาณเนี้ยค่ะครู เออแล้วก็ลืมคิดอะไรไปเลยอะค่ะ
และสรุปเจอปัญหาอะไร ย้อมเสร็จแล้วไม่มีผมงอกให้ทำถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยช็อตเลย
อะเอา เหมือนว่า <laughs> อยากจะแบบว่าที่จริงอะสินค้าตัวใหม่ที่
คุณดูนะ เออ
มันงงๆอะ
ความงงในที่นี้คือเราแค่ลืมคิด เช่นเราบอกว่าเราอะอยากจะย้อมเพื่อปิดหงอก แต่ทันทีที่คุณย้อม
ค่ะ
ปุ๊บ หงอกมันหายแต่มันกลายเป็นสีเทา แล้วคราวนี้อีคอนเทนต์เดิมที่คุณใช้อีที่ป้ายปิดหงอก
ค่ะ
แล้วตอนนี้ผมมันไม่หงอกแล้วทำไงอะ ทำไง
นั่นไงแล้ว
แปลว่าคอนเทนต์นั้นก็จะไม่มีอีกแล้ว
เพราะว่าอะไรนะ
ถูกไหม
แต่ว่าพี่อะเห็น
นั่นแหละคือสิ่งที่เรา
เห็นบางช่องใช่ไหมคะที่เขาปล่อยงอกแต่เขาก็ยังรีวิวแป้งปิดงอกได้แบบเนี้ยค่ะเหมือนเขาแค่ปิดให้ดูว่า
เออ อะแล้วเรางอกไหมล่ะ แล้วเรางอกไหมล่ะ
เออตอนนี้ไม่งอกแล้วอะค่ะแล้วเอ๊ะ
เออ
แล้วจะทำยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหม
แล้วตกลงที่ครูพูดอะครูผิดไหมล่ะ
ค่ะ
เอางี้ครูอะรู้จักคุณ
เหมือนเหมือน
ครูเห็นคุณ
อ่า
แต่คนอื่นคนนอกที่เขาไม่รู้จักคุณแล้วเขาดูคลิปคุณอะเขาจะไม่งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนครูเหรอ
ใช่ว่า ว่าเอ๊ะเรารีวิวรีวิวเกี่ยวกับปีกงอกแต่มันก็ไม่ได้ปีกงอกอะไรประมาณเนี้ยมันขัดขัดกันเหมือนที่ครูว่าอะค่ะ
เออ
อืม
นั่นแหละ คือสิ่งที่ครูอยากจะบอก คุยไม่เข้าใจสักทีครูเลยขี้เกียจคุยแล้วไม่มีเวลาคุย
ก็เลยอืม
ต้องให้ไปคิดดูนะใช่ไหม อ่ะ ตอนนี้เป็นยังไงคะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเหมือนเหมือนที่ครูบอกว่าให้ไปหาสินค้ามาพี่ก็เข้าใจผิดพี่ หามาแล้วพี่ก็ทำเลยพี่ไม่รู้ไงว่าเออต้องเอามาปรึกษาครูก่อนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
หามา เสนอไม่ใช่ให้เอาไปเลย
พี่หามาแล้วพี่ก็ทำเลยไง
ต้องดูด้วยว่ามันได้กับช่องหรือเปล่า อุตส่าห์ปั้นมาให้สักขนาดนี้แล้ว
อืมค่ะ
นะไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์
อ๋อแล้วก็พี่ก็ทะเลาะกับตัวเองเหมือนกันว่าจะปล่อยหอกดีหรือว่าจะปิดต่อดีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วพี่ก็หยุดลงเกี่ยวกับปิดหงอกไปเลยเกือบครึ่งเดือนนะคะครูแล้วก็ลงแต่สบู่ที่จริงอะครูให้เสริมวันละคลิปใช่ไหมคะแต่ว่าพี่ก็ลงแต่สบู่วันละคลิปวันละคลิปตามที่ครูบอกแหละแต่ว่าไม่ได้เสริมเกี่ยวกับปิดหงอกไปด้วยช่วงนั้นยอดร่วงเลยค่ะ
อืม อืม
อันนี้คือเหตุผลที่ยอดร่วงน่าจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ลงเกี่ยวกับปิดหงอกด้วยมั้งคะ
เห็นไหม
เหมือนกับทำให้
ก็เราจะเอาของใหม่แหละได้หนึ่งแล้วแหละ
AI เขาจำช่องผิดอะ
แต่เราต้องเอาของเดิมยืนไว้นะคะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
มีอะไรฝากเพื่อนเหรอ ก็ขึ้นมาแล้วเนาะยอดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะแต่ว่าพี่ก็ยังอยากจะแบบเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งการไลฟ์สดเหมือนที่เพื่อนเขาทำว่าไลฟ์จานหมุนไลฟ์อะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าช่องนี้ช่องเดิมของพี่อะ
อืม
มันยอดผู้ติดตามมันยังไม่ค่อยขึ้นนะคะขึ้นขึ้นลงลงครูมันเหลือมันมีแค่500กว่าแบบเนี้ยยังไม่ถึงพันสักทีเพราะว่าเมื่อก่อนที่ไปแลกเพื่อนมาใช่ไหมคะมันได้พันแล้วแล้วมันมีปุ่มไลฟ์สดแล้วแต่ว่าพี่อะไปลบเพื่อนออกเสียแบบเนี้ยแล้วมันทำให้
อ่า อ่าอ่า
อ่า อ่าปุ่มไลฟ์สดอะมันจะหายไปแต่ว่าตะกร้าหน้าช่องยังอยู่แบบเนี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยรักษาตะกร้าหน้าช่องไว้ในช่องนี้
เอาแบบไหนดี ก็มีหลายวิธีอยู่จะยิง
แล้ว
ad ก็ได้ เพราะว่า
อ่าใช่แล้วก็พี่ก็เมื่อวานพี่ก็ลองยิง
คุณแค่ตั้งกลุ่มเป้าหมายให้ตรง
ad เพิ่มผู้ติดตามค่ะครูแต่ว่าผลที่ได้อะผู้ติดตามยังไม่เพิ่มแต่ว่ามันกลับว่าได้ยอดวิวเพิ่มขึ้นแล้วก็ยอดขายเพิ่มขึ้นแต่ก็ ยังมีข้อดีอยู่ประมาณเนี้ยค่ะครูแต่ว่าพี่อะ
อุ้ยวันเดียวมันยังไม่เห็นผลหรอก
ก่อนหน้าเนี้ย
คุณต้องยิงไปสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะพี่ตั้งไว้7 วันค่ะครู
เออ ก็นี่คุณเพิ่งผ่านมาวันเดียวเอง
แล้วก็ อ่า
นะเดี๋ยวก็ได้ผู้ติดตามอ่ะ
แล้วก็ อะไรนะ อ่า พอดีพี่อ่ะก่อนหน้าเนี้ยที่เริ่มเรียนเดือนแรกกับครัวค่ะ พี่ได้ไปเปิดอีกช่องหนึ่งที่เชื่อม seller พี่กะว่า ถ้าเราแบบว่าใจฮึบๆพอแบบเนี้ยอยากจะลองไปไลฟ์สดช่องนั้นดูที่แบบว่าโดยไม่ต้องลงคลิปได้ไหมคะที่ไม่ต้องโชว์มืออะ
ดะต้องโชว์มือไง
ที่จานหมุนเหมือนที่เพื่อนเขาทำแบบเนี้ย
โชว์มือ
ค่ะ
อ๋อ ไม่โชว์มือใช่ใช่มี
แล้ว
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปสามคลิปนั้นอาจจะลงไว้ที่ YT แล้วเดี๋ยวอาจจะ เปิด YT มาลงได้ ไม่มีปัญหา ไม่อยากให้คนนอกไม่รู้ทำเดี๋ยวมันเดี๋ยวปิดไว้ดีกว่าให้เฉพาะคนที่อยากดูเนาะ
ลงในกลุ่มอีบุ๊กแบบนี้ได้ไหมอะคะครู
เออ นะคะ ก็คือเอาง่ายๆอ่ะก็ถ้าอยู่บ้านแล้วไม่ได้ทำอะไรก็สามารถตั้งกล้องเหมือนน้องตาลอ่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าหน้ากล้องอะพี่อาจจะไม่มีความกล้ามากพอเท่าไหร่ประมาณเนี้ยเหมือนคุยก็ไม่ค่อยเก่งอะค่ะหน้ากล้องอะค่ะครู
ตั้งไว้มุมกล้องเห็นว่าคุณเห็นไหม ไม่ใช่ มันต้องมีสคริปต์ คุณต้องเขียนสคริปต์ในการทำเสียงไว้
อ๋อ
หรือสคริปต์เนี้ยหน้าเนี้ย สมมติว่าคุณจะปิดเสียงที่เปิดปุ๊บ คุณเอาเสียงตัวเองใส่เข้าไปได้ทันทีอะมันเริ่มจากการต้องมีสคริปต์ถูกไหมน้องตาลนะน้องตาลเปิดไมค์
อืม
คือมันไม่มีทางหรอกที่เราอ่ะจะพูด
ต้อง อัดเสียงไว้หรือเปล่าคะไอ้ที่เวลาเขา
เขาทำทั้งสองอย่างแหละ เขาทำทั้งสองอย่าง
อืม
แต่ว่าสดจะดีกว่า เสียงที่ทำไว้อะใช้ได้แค่ไม่เกิน24 ชั่วโมงนะ มันถึงจะ work เช่นสมมติว่าถ้าวันนี้เรา
อ๋อ
run ไปแล้วอะพรุ่งนี้จะเปลี่ยนจะต้องเปลี่ยนเสียง หมายถึงจะต้องลงใหม่ มีการสลับอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่า AI มันเก่งมาก นะคะ AI มันเก่ง
แล้วสินค้าสมมติว่าถ้าเราเอาไปไลฟ์สดช่องที่เราผูก seller อะเราเอาสินค้าเดียวกับช่องแป้งปิดหงอกไปรีวิวได้ไหมคะหรือว่าต้องคนละตัวไปเลย
สินค้าอะไรก็ได้ถ้าขึ้นไลฟ์ไม่จำกัดค่ะไม่เกี่ยวเลย
อ๋อเขาไม่ได้จับใช่ไหมคะว่า
อะไรก็ได้ที่อยากขาย
เป็นช่องเดียวกันประมาณเนี้ยค่ะครู ไม่นะ
ไม่เกี่ยว
ค่ะ
ค่ะ ถึงได้บอกว่าเวลาทำช่องลงคลิป คุณต้องเป็นแนวทางแนวทางเดียว แต่ว่าเวลาที่ไลฟ์สดอะ
แล้วไลฟ์ไลฟ์อะไรก็ได้ใช่ไหม
ไลฟ์อะไรก็ได้ถูกต้อง เพียงแต่ว่าให้มันสอดคล้องกับที่ AI เห็น เช่น เรากำลังใส่ตะกร้าปิดหงอกอยู่ ในเฟรมที่กำลังขายก็จะต้องเป็นปิดหงอก สมมุติตะกร้าต่อไปคุณเอาตะกร้านี้ขึ้น เป็นที่ย้อมผมในเฟรมคุณก็ต้องเป็นที่ย้อมผม มันคือแค่ให้ตรงกันแค่นั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
เหมือนตอนครูถือครูปักตะกร้าเสร็จปุ๊บครูพูดถึงอีบุ๊กครูไปพูดถึงสบู่ไม่ได้นะ
ใช่ใช่แบบว่า
มันจะโดนนะ
เวลามาเรียนในห้องไลฟ์สดครูทุกวันก็ครูทำให้เป็นตัวอย่างอยู่แล้วว่าต้องทำยังไงอะไรแบบเนี้ย
ครูโดนจนพุนแล้วหลังบ้านอ่ะ
ก็ อืม
ใช่
ค่ะ
ถึงโดนพุนก็40-50นะยังโอเคอยู่อ่ะตามนั้นฝากอะไรให้เพื่อน
ค่ะ
นิดนึงว่าประสบการณ์จากที่เราได้
ขอบคุณมากๆค่ะ
เก่งนะ
ให้
เขาเก่งนะ
เพื่อน ใช้ใจก่อนเลยค่ะมาเรียนกับครูก่อนแล้วแบบจะได้ทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการอะไรก็แล้วแต่ค่ะครูสอนหมดเลยเหมือนถ้าเราใจไม่ได้มันก็ยังไม่ได้อะค่ะเพราะว่าถ้าเราอยู่กับตัวเองหรือว่าเรียนกับคนอื่นใจมันไม่ถึงอะค่ะมันอาจจะทำไม่ได้เพราะว่าเวลาอยู่กับครูใช่ไหมคะครูก็จะบอกตลอดเลยว่าต้อง อะไรยังไงแบบนี้ค่ะมันจะมีทางเดินได้
3วันนี้โดนหนักเนาะ ใช่ไหม
<laughs> ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนถ้าไม่ได้เรียนใช้ใจกับครูนะคะพี่เป็นคนคิดมากนะคะครูพี่
เป็นไงบ้าง
ไม่ไหวแล้วค่ะถ้าโดนโดนโดนเยอะขนาดนั้นนะคะแต่ว่าพอเรียน
เออ
ใช้ใจกับครูใช่ไหมคะ ดีดออกไปเลย <laughs> เหมือนที่ครูบอก
อืม
แบบว่าไม่ต้องเอามาคิดมากไม่ต้องมาใส่หัวอะไรประมาณเนี้ย
ครูก็เลยถามว่าคุณหลับสบายดีไหม ใช่ไหม
<laughs> ไม่คืนคืนนั้นนะคะครู
เช้ามาครูถามว่าคุณหลับสบายดีไหม
ก็ยังไปหาอีกว่าเอ๊ะหรือว่าต้องเปลี่ยนต้องทำอะไรต้องแบบเอาสินค้าตัวไหนมาอีกหรือเปล่าหาทั้งคืนเลยแล้วพอรุ่งเช้าอ๋อคิดขึ้นได้ว่าช่องเราทำเกี่ยวกับอะไรอะไรแบบเนี้ยอ๋อก็เลยกลับไปแล้วก็ ยังคิด อืมคิดได้แล้วว่ายังต้องกลับไปแบบว่าเกี่ยวกับปีกงอกนั่นแหละแต่ว่าเออยังก็เอ๊ะยังทะเลาะกับตัวเองอยู่เยอะเลย <laughs> ว่าจะปิดหรือว่าจะเปิดอะไรประมาณเนี้ย
นักรบย่อมมีบาดแผลบอกเลยพี่ๆทุกคนที่ยืนอยู่แถวเนี้ยเนี่ยยืนอยู่แถวเนี้ยเป็นไงคะ ล้วนแล้วแต่มีบาดแผล แบบว่าเขาเรียกอะไร เต็มตัวไปหมดอะใครไม่โดนครูใครไม่มีบาดแผลแสดงว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ตังค์เยอะ ใช่ไหมพี่แม่บ้านหน้าจี
ค่ะ อ๋อแล้วก็อะไรจำคำพูดครูได้เลยที่ครูบอกว่า
อืม
อะไรที่เกิดขึ้นกับเราจะนำพาเราไปในสิ่งที่ดีกว่าเสมอ เออจำคำพูดนั้นได้
อ่า
แล้วก็ที่แบบว่าเวลาคิดมากแล้วครูก็บอกว่าย้อนกลับไปดูวันที่เราเรียน
ค่ะ
กับครูอ๋อพี่ก็ มองเห็นว่าภาพนั้นเรายิ้มเรามีความสุขแล้วก็ ตอนนั้นที่สำเร็จอะเชื่อความครูทุกอย่างเลยครูบอกอะไรก็ทำตามทำตามทำตาม แล้วก็
อืม
เออเหมือน เดือนเนี้ยที่มาสับสนอยู่อะว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรอะไรแบบนี้ <laughs> เหมือนอะไรบางตาเราหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อก่อนจากที่เราเออเป็นเด็กดีที่เชื่อฟังครูอะเออ กลายมาเป็น
เป็นเรื่องปกติ
เหมือนมาเถียงครูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วยังไม่รู้ตัวอีกนะคะครู
อืม ถ้าเถียงแล้วคุณได้เพิ่มครูไม่ว่าอะไรเลย
ใช่ค่ะแล้ว
แต่ถ้าเถียงแล้วมันก็ยังไม่ขึ้นเนี่ยมันเนี่ยมันน่าโดน
แล้วเหมือนเหมือน เหมือน แล้วเหมือนก็ยังว่าเอ๊ะ อะไรเหมือนกับว่ายังไม่รู้ตัวค่ะครู <laughs> จนแบบ โอ๊ยนี่เราเป็นอะไรไปอะไรประมาณเนี้ย
มีคนเถียง มีคนเถียงก่อนหน้านี้มา2 เดือนที่แล้วแล้วเขาไม่รู้ตัว แล้วเขาก็ยังยืนหยัดว่าเขาถูก
อะ
ครูก็บอกงั้นโอเคงั้นคุณถูก
อ๋อ
จบเลยแค่นั้น
อ๋อไม่อันเนี้ยพี่อะกลับมาคิดขึ้นได้ว่า
เออไม่ไม่ครู
อืม
ปุ๊บขึ้นมาได้คือครูอะรักเขามากนะครูบอกไว้เลยสิ่งที่เขาเป็นอยู่อะมันคือสิ่งที่เขาไม่รู้ตัวเองครูแค่บอกแล้วครูบอกเนี่ยครูไม่ได้ตังค์จากคุณถูกปะ นั่นคือสิ่งที่ครูอะโคตรจะ คือแบบเอาตัวเองอะเข้าแลกอะแต่สิ่งที่ครูได้กลับมาคือแบบ เฮ้ย แม่งด่ากูอีกอะงั้นโอเคไปเถอะ
อืม
ไปไหนก็ไปเลย จริงๆคุณรู้ไหมว่าครูอะไม่ง่ายนะ การที่โดนนักเรียนมีเยอะอยู่นะเพราะฉะนั้น
ใช่ ค่ะ แล้ว
แปลว่าเราทำบุญมาด้วยกันแค่นี้ คุณก็เดินตามสิ่งที่คุณเดินตามมา 40-50 ปีต่อไปแค่นั้นเองเนาะ
อืม ค่ะ ของพี่อะพี่กลับมาคิดขึ้นได้ว่าเอ้าเหมือนเราอะต้องเดินตามคนที่สำเร็จมาก่อนแบบนี้อืมพลิกใจขึ้นมาได้อีกเพราะนั่นแหละตาสว่างขึ้นมาอีก
เนี่ย คนสำเร็จเขานั่งกันอยู่เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเนี่ยคนสำเร็จทั้งนั้นเลยเราจะเลือกมองใค่รล่ะ
ใช
ทำไมเราจะต้องไปเลือกจมปักกับสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ได้หรือ ยิ่งยิ่งเขาเรียกอะไร ยิ่งดูแล้วก็ยิ่งจมอะ สู้เนี่ยแต่ละคนพูดมาข้อคิดโคตรดีแนวทางโคตรดีเอาจุดดีๆแบบนั้นอะเอามาทำ นะคะ
ค่ะ
อะไรที่มันเป็นปัญหาก็ตัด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 เหมือนที่คุณพูดเหมือนที่พี่แม่บ้าน54เขาใช้อะไร
อืม
ดีดปิ้ว เขาเรียกดีดปิ้วอย่างนี้
อะ แล้วก็เหมือนกับว่าของพี่อะพี่จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพใช่ไหมคะเกี่ยวกับ
อืม
เวลาประจำเดือนมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะครูมันชอบปวดท้องแล้วมันทำคลิปไม่ค่อยได้อ่า ตอนนั้นอะที่ที่เรียน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณขาดคืออะไร
อืม
สต็อกคลิปไง
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ไม่มีสต็อกเลยแล้วว่าเออเหมือนอ๋อแล้วก็พี่เป็นคนทำอะไรช้าแล้วก็เหมือนกับคิดเยอะคิดอะไรประมาณเนี้ยค่ะครู
อะถ้ารู้แล้วก็กากบาททิ้งให้หมด
อืม
อีสิ่งที่เป็นอะ
ค่ะ
เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
อะเรารู้แล้วว่าเราช้าเราก็ปรับปรุง เรามีปัญหาเรื่องมันจะมีวันนั้นแล้วเราไม่ได้ทำคลิปอะคุณต้องมีสต็อกคุณรู้นี่ก็เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นคุณก็รีบแก้ไว้ก่อน
อืมค่ะใช่แต่แต่เหมือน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 ตอนนั้นที่ที่เรียนกับครูเสร็จใช่ไหมคะเหมือนเดือนนั้นน่ะพี่
แค่นั้นเอง มันก็ไม่เป็นปัญหาอีกแล้ว
ประจำเดือนมาทั้งเดือนเลยค่ะครู
เป็นเรื่องปกติ
อืม
ใกล้ใกล้แล้วป่ะ
ใช่ไม่ปกติแล้วหลังจากนั้นหมอก็นัดมาตลอด
ใกล้วัยทองแล้วไหม เราก็ใกล้กันหมดแล้วแหละเราก็ใกล้ๆกันแล้วล่ะเออ
อืม ค่ะ
อ่ะมีอะไรฝากเพื่อนเดี๋ยว
แล้วก็ยังฝาก
สามคนบนนี้เรื่องสนุกด้วยนะเรื่องสนุกด้วยใครอยู่ไม่อยู่ฟังนี่เสียดายนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนพูดบ้าง
เออ
ฝาก คนที่ยังทำไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ใช้ใจก่อนเลยค่ะแล้วก็อย่าลดอย่าละอย่าเลิกเหมือนที่ครูได้ตั้งใจสอนไว้แบบนี้ค่ะ ครูสอนอะไรทำตามครูทุกอย่างแล้วก็ ถ้ามีเวลาพยายามอย่าขาด ห้องไลฟ์สดที่ครูสอนมันจะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆตลอดเราต้องแบ่งเวลาว่า อย่างน้อยๆเราทำอย่างอื่นแล้ว มีอะไรค้างคาอยู่หยุดไปก่อนครูถึงเวลาครูไลฟ์ก็ต้องมาเข้าไลฟ์ครูให้ได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็
แบ่งเวลาเอาแบ่งเวลาเอา
อ๋อขอ
จริงๆ คือเน้นเป็นเรื่องอัปเดตแล้วก็เรื่องใหม่ที่อย่างเช่นวันเนี้ยครูก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นแบบนี้นะ ครูไม่ได้ตั้งใจครูไม่ได้คิดมาก่อนครูบอกเลย แต่เอาจริงๆ คือมันเกิดจากสถานการณ์ที่มีพี่คนหนึ่งเมื่อกี้เลยถามว่าไอ้ร้อยบ้านไอ้ร้อยพันบาทเนี่ยต่อวันนะมันได้จริงไหมครูก็เลยบอกพี่แม่บ้านจิมานั่งตรงนี้ พี่ยิบมานั่งตรงนี้เลย คือสมองของคนมักจะไม่เชื่อไม่เชื่อก็คือถามว่าจริงไหม พอมันจริงปุ๊บ แล้วทำยังไงเพราะฉะนั้นครูจะไม่อธิบายเองครูก็เลยให้พวกเราอธิบายไง ถูกไหมมันก็จะดีกว่าแล้ว คนฟังก็จะยิ่งรู้สึกว่า อยากได้จังเลย ต้องเป็นฉัน ฉันต้องได้ ก็เหมือนรุ่นพี่ที่เคยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วพวกเราเป็นรุ่นน้องที่มานั่งแทนรุ่นพี่นี่แหละเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหม ใจเกาะ
ค่ะ
ได้ด้วย ได้เพิ่ม พัฒนาต่อ นะจ๊ะ อ่ะขอบคุณพี่หอมมากค่ะนะคะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะพี่หอมทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ
อืม
<laughs> ลุยๆไปด้วยกันนะคะรวยยกแผงเหมือนที่ครูว่าเลยค่ะ
จ้า จ้า โอเค อ่าขอบคุณพี่หอมค่ะ